มาแล้วยังเธอ อ่ะ มาแล้วนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ เมษา มาแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะสำหรับ Jo Malone นะคะใน Collection Archive Collection นะคะเป็น Collection ที่ re นะคะเหมือนว่าเอามาทำใหม่นะคะเอารุ่นเก่าๆ รุ่นที่แบบว่าโด่งดังในอดีตนะคะมาผลิตใหม่นั่นเองนะคะในส่วนตัวของเรานะคะก็มีทั้งหมด สอง สี่ หก แปด เก้า นะคะจริงๆแล้วก็มีประมาณ สิบสอง กลิ่นนะคะประมาณ สิบสอง หรือ สิบสาม กลิ่นที่เราพูดว่า สิบสาม กลิ่นเนาะก็จะมีตัว Peony and Moss นะคะซึ่งเป็นตัวที่ restock มาเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้เอาลงมาในเว็บไซต์นะคะเอามาขายเฉพาะที่เคาน์เตอร์เท่านั้นนะคะใครที่อยากรู้ว่ากลิ่นมันยังไงนะคะย้อนกลับไปที่คลิปเก่าๆของเรานะหรือว่าเดี๋ยวเราจะวางลิงก์ ตรงนี้ไว้ให้นะคะสำหรับ Peony and Moss นะแล้วก็สำหรับใน Archive Collection ที่เรามีนะคะ สอง สี่ หก แปด เก้า กลิ่นตรงนี้นะคะมีแค่เก้ากลิ่นนะแล้วก็อีกประมาณสามกลิ่นเราไม่มีนะคะไม่ได้สั่งมาก็คือ รู้สึกว่า เดี๋ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นตัวที่เรามีอยู่แล้วประมาณ อ่า สี่ห้ากลิ่นนะคะแล้วก็ซื้อเพิ่มมาอีกสี่กลิ่นนะคะเป็นเก้ากลิ่นนะคะที่เราไม่มีคือสามกลิ่นเนาะถ้างั้นวันนี้นะคะเราฟังกันก่อนเนาะสำหรับ เก้ากลิ่นนี้นะคะแล้วก็เมย์จะแยกเป็นสอง episode เนาะ episode แรกนะคะสี่กลิ่น episode ที่สองก็คือ ห้ากลิ่นนะคะเป็นทั้งหมดเก้ากลิ่นที่เรามีนะคะอ่ะตัวแรกเลยดีกว่านะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะสำหรับ Jo Malone ตัว แฮม Hemlock Hemlock นะคะ and Bergamot นะน่าจะอ่านว่า Hemlock ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะตัวนี้เนี่ยเคยออกมาแล้วนะคะใน Collection Wild Flowers and Weed นะคะซึ่งออกมาทั้งหมดห้ากลิ่นเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นตัวอย่างรูปให้ดูนะคะแล้วกลิ่นนี้นะคะตัว Hemlock เนี่ยนะคะเป็นตัวที่ น่าจะขายดีที่สุดนะคะแล้วซึ่งเรานะคะช่วงนั้นเนี่ยเราไม่ได้เก็บนะคะไม่ได้เก็บสักขวดหนึ่งเลยนะคะก็เลยซื้อขวดใหญ่มานะคะที่เพิ่งแบบ restock มานะคะซึ่งเป็น กลิ่นที่มีความเอ่อเรียกว่าเป็นดอกไม้ที่มีความ powdery นะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นอ่าดอก hemlock อะไรพวกนี้เป็นแนว powdery floral นะคะมีความ ozonic มีความ aquatic นะคะประมาณนั้นมีความ yellow floral นะคะแต่ว่ากลิ่นเด่นๆของเขานะคะก็จะเป็นแนว powdery floral นะคะอืมเรามาฉีดกันดูดีกว่าจริงๆแล้วเราก็แอบใช้แล้วนะคะได้มาแล้วก็แอบใช้ไปวันสองวันเนาะ อืมอันนี้ยังเป็นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราได้มาจากเคาน์เตอร์ไทยนะฮะแล้วก็ Jo Malone ต้องบอกว่าขึ้นราคาทุกปีค่ะตั้งแต่เราเริ่มซื้อตั้งแต่ สี่พัน กว่าบาทตอนนี้ ห้าพันหกร้อย แล้วนะคะขวดนี้อืมดูสิ ห้าพันหกร้อย นะฮะโอ้โหแบบขึ้นทุกปีขึ้นทุกปีเธอขึ้นทุกปีจริงๆนะคะ อืมกลิ่นนะคะแบบ อืมเปิดมาเนี่ยเป็นซึ่งแบบทำให้เรารู้สึกถึงความ powdery นะคะตัวนี้ แบบแล้วกลิ่นเนี่ย มีความ floral powdery นะคะซึ่งนึกถึงดอกไม้สีเหลืองๆแล้วก็มีความสะอาดสดชื่นนะคะ เออตัวนี้เนี่ย อ่าโน้ตของเขานะคะมาดูโน้ตของเขาดีกว่านะคะโน้ตของเขาเนี่ยมี cucumber นะคะก็คือแตงกวา powdery note นะคะ hemlock นะคะ mimosa heliotrope นะคะขออภัยดอกไม้ที่มีความสีม่วงนะคะแล้วก็เบอร์กามอตนะคะแล้วก็อ่า flower petal นะคะก็คือโน้ตดอกไม้นั่นเองนะคะ ซึ่งเปิดเนี่ยปุ๊บเลยนะความ powdery มันพุ่งมาเลยค่ะแต่มีความไม่ใช่ powdery ที่มีความแห้งมากนะคะเป็น powdery ที่มีความดอกไม้ มีความสดใสนะคะ มีความ green เล็กๆ green green นะคะมีความเหลืองมีความม่วงนะคะซ่อนอยู่ในนี้หมดเลยอืม นะคะพอ dry down ไปสักพักเนี่ยกลิ่นนี้จะมีความ powdery แบบเต็มๆเลยนะคะกลิ่นที่เรานึกถึงนะคะทำให้เรานึกถึงอะไรรู้ไหมกลิ่น Kenzo Flower นะคะจาก Kenzo นั่นเองนะขวดยาวๆนะคะตัวนั้นเลยคือแบบอืมใช่เลยจันจะ อืมมันใช่ Kenzo เลยนะคะสำหรับ Hemlock and Bergamot ตัวนี้นะซึ่งในความ ในความดอกไม้เนี่ยก็จะมีความสดชื่นเบาๆอยู่ตัวนั้นนะคะซึ่งสำหรับตัวนี้เนาะอืม นะคะ Hemlock กลิ่นเด่นๆเขานะคะก็คือประมาณแป้งแป้งนะคะแล้วก็ความทนเนี่ยต้องบอกว่ากลิ่นนี้เนี่ย น้องทนนะคะน้องสำหรับตัวเรานะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนฉีดอะไรไม่ค่อยติดผิวนะคะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงได้เลยนะคะตัวนี้สำหรับ Hemlock ตัวนี้นะอืม นะคะอ่ะโอเคอ่ะเราจะบอกว่าตัวนี้นะคะ Perfumer ก็คือคุณหลุยเทอร์เนอร์นะคะแล้วก็คุณยานเวสเนียนะคะถ้าอ่านผิดขออภัยเป็น Perfumer สองคนนะคะที่มารังสรรค์กลิ่นนี้นะคะอ่ะโอเคมาค่ะตัวต่อไปนะคะตัวนี้ก็คือ Nutmeg and Ginger นะคะตัวนี้เป็นน้ำหอมแนว Floral Spicy นะคะเป็นน้ำหอมที่เราชอบมากนะคะชอบจริงๆนะคะเป็น floral spicy นะคะมีความ warm spicy fresh spicy ประมาณนั้นนะคะสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะออกมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะและที่สำคัญ อะไรรู้ไหม mark ดอกจันไว้นะคะ ตัวนี้นะคะ ใครไม่มีแนะนำให้เก็บไว้ เพราะเป็นกลิ่นที่คุณ Jo Malone นะคะเป็นคนปรุงเองค่ะ แล้วคือต้องบอกว่า Jo Malone เรารักเขาอย่างหนึ่งก็คือเขามี signature ของเขานะคะเขามีความน้ำหอมเขาอ่ะมันมี signature ของตัวเขาเองเลยนะคะซึ่งอย่างเช่นกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความอ่า spicy นะ แต่ไม่ได้แบบ spicy จ๋านะ แต่มันยังมีความสดชื่น คือพูดง่ายๆ คือเป็น fresh spicy นั่นเองนะคะ แล้วกลิ่นนี้นะคะ มาดูโน้ตกลิ่นของเขานะคะ โน้ตของเขาเนี่ยมี nutmeg นะคะ ก็คือจันเทศใช่ไหม nutmeg จันเทศนะคะ แล้วก็ ginger นะคะ sandalwood นะคะ ก็คือไม้จันหอมแล้วก็ซีดาอืม เราจะบอกว่ากลิ่นเนี้ยกลิ่นเปิดนะ ฉีดปุ๊บนะทำให้เรารู้เลยว่าเราได้กลิ่นอะไร คือกลิ่นเปิดนี่มันหอมมากนะคะ คือทำให้เรานึกถึงกลิ่นเกรปฟรุตนั่นเองนะคะ ของคุณ Jo Malone นะคะ อืม แล้วมันแบบสดชื่นมาก มีความ spicy เล็กๆ ซึ่งส่วนตัวเรานะคะ เป็นคนที่ชอบอะไรอยู่แล้ว พวก พวกจันเทศ พวกขิงอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนตัวนะ เราเป็นคนชอบอยู่แล้วนะคะ มันทำให้รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ย เราฉีดปุ๊บ เรายัง เรารู้สึกถึงแบบตัวเกรปฟรุตขึ้นมาเลยทันทีนะคะ ตัวนี้ อืม นะคะ อืม มันสดชื่นสบายอ่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ จะบอกว่านาง อืม มันมีความสดชื่นสะอาด spicy เป็น fresh spicy เล็กๆนะคะ สบายผ่อนคลายอ่ะ เราว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ยูนิเซ็กจริงๆนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ อืม นะคะ อ่ะ โอเค บอกไว้มันชอบมากค่ะ กลิ่นนี้นะคะ ปลื้มที่เขาทำออกมาใหม่นะคะทำให้ดิฉันได้ครอบครองนะคะ บอกเลยนะคะ ชอบมากค่ะ อืม นะคะ ตัวต่อไปนะคะสำหรับตัวที่สามของคลิปนี้นะคะ ก็คือ Leather and Artemisia นะคะ for Women and Men นะคะ คือตัวนี้นี่เองค่ะ โอ้ยตายแล้วก็ได้มารอบนี้เหมือนกันนะคะ ที่เพิ่งซื้อใหม่นะคะ อืม Leather and Artemisia Cologne นะคะ นี่ ต้อง ต้องบอกก่อน ต้องเล่าก่อนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเราอะคิดอยู่นานมากว่าจะซื้อหรือเปล่า ว่าจะสั่งหรือเปล่า แต่คือเราอะมั่นใจในความเป็น Jo Malone อะที่แบบ ฉีดแล้วอ่ะมันไม่มันไม่หนังจนแบบอ้ายเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราก็เลยตัดสินใจซื้อโดยบายบายนะคะเราไม่เคยดมกลิ่นนี้มาก่อนและเราจะบอกว่ามาแล้วมันไม่ผิดหวังเลยนะคะสำหรับน้ำหอมตัวนี้เป็นแนว aromatic นะคะ leather นะคะแนว earthy iris woody แล้วก็แนว powdery เล็กๆนะคะซึ่งตัวนี้นะคะออกมาในปี สองพันสิบเจ็ด เนาะในคอลเลกชันที่เรียกว่า The Brooms Bloomberry นะคะ Bloomberry Set นะคะถ้าอ่านผิดขออภัยนะ Collection Bloomberry Set นะคะเป็นคอลเลกชันที่ออกมา ห้ากลิ่นอย่างเช่นอย่าง อย่างเคยนะคะก็คือ Jo Malone เนี่ยเขาจะออกคอลเลกชันที่เป็น Limited Edition สามสิบ มิลลิลิตร อะไรอย่างเงี้ยก็จะออกมาปีละครั้งซึ่งตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะคะเขาก็เลยเอามาทำเป็นเอามา re ใหม่ restock ใหม่เป็นขวดใหญ่นะคะซึ่งเราบอกเลยว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ฉีดออกมาแล้วเราชอบมากนะคะเป็นหนังที่นิ่มเป็นหนังที่แบบสบายๆมากเป็นหนังที่ aromatic นะคะโอ้ย fresh สดชื่นสะอาดมากนะคะ อืม แล้วจะบอกว่า เราไปค้นนะคะคำว่าอาร์ทิมิเซียเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะก็คือในภาษาไทยเนี่ยก็คือโจโกจุลาลัมพานะคะซึ่งคล้ายๆเป็นพืชสมุนไพร ที่เราคุ้นๆเคยๆกันดีนะคะน้ำหอมซึ่ง กลิ่นเขาเป็นแบบโอ้ยผ่อนคลายมากนะคะมาดูโน้ตของเขานะคะโน้ตของเขาเนี่ยมีมีดังนี้นะคะมี absinthe นะคะก็คือเป็นเครื่องดื่ม นะคะหน้าท่านเป็นเครื่องดื่มนะคะแล้วก็มีหนังนะคะ orange root นะคะแล้วก็ cyperol นะคะ oil นะคะนากาโมตาซึ่งเป็นพืชนะคะ แนว aromatic ไม้นะคะแล้วก็พวกมอสต่างๆนะประมาณนั้นนะคะ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยเราดมแล้วรู้สึกว่าอุ้ยมันมันหอมแบบสมุนไพรผ่อนคลายอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าเป็นหนังจ๋าเป็นเป็นแบบ powdery จ๋าๆแป้งจ๋าๆเลยอย่างเงี้ยแต่มันรู้สึกถึงความผ่อนคลายมีความเขียวผ่อนคลายสดชื่น อะไรประมาณนั้นนะคะอืม ตัวนี้ดีมากเรารู้สึกว่าเราไม่ผิดหวังที่สั่งกลิ่นนี้มานะคะสำหรับกลิ่นนี้นะคะ perfumer ของเขานะคะก็คือคุณยาน เวสเนียนะคะ เป็น perfumer ตัวนี้ก็คนนี้ก็เอ่อทำให้ Jo Malone บ่อยมากนะคะ อืมนะคะรู้สึกว่ากลิ่นนี้เราชอบนะอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เราฉีดแล้วมีคนทักนะคะ Leather and Artemisia ตัวนี้นะอืม ดอกจันไว้นะจ๊ะ ดอกจันไว้ มีคนทักนะจ๊ะกลิ่นนี้ อืม นะจ๊ะ อ่ะ โอเคนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สี่นะคะ ก็คือ Red Currant and Cream นั่นเองนะคะ อ่ะ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยก็ออกมาในปี สองพันสิบสาม เนาะ ในคอลเลกชัน Sugar and Spice นะคะ มีกลิ่น Ginger Biscuit นะคะ ซึ่งมาออกขวดใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ Bitter Orange Chocolate นะคะ แล้วก็ Ginger Biscuit Limited Edition เนาะ ออกมาหลายเวอร์ชันมากนะคะ Ginger Biscuit ซึ่งเป็นกลิ่นที่ขายดีอีกหนึ่งกลิ่นของเขานะคะ นึกถึงแบบ นั่งอยู่หน้าเตาผิง ได้กลิ่นขนมปัง อุ๊ยดิฉันนอกเรื่องเอาเข้าเรื่องนะคะ แล้วก็กลิ่น Elderflower นะคะ Goji Berry นะคะ Goji Berry นะคะ แล้วก็กลิ่น Lemon Tart นะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้ดิฉันก็ไม่มีนะคะ ดิฉันเก็บไม่ทันนะคะ ช่วงนั้นไปเอ๋อไปเหวออยู่กับอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ มาเข้าเรื่องนะคะสำหรับตัว Red Currant and Cream นะคะโอ้ยฉันจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่น่ารักสุดในบรรดาสี่กลิ่นนี้นะ ในบรรดาทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ออกแนวเด็กๆนะคะ เป็นแนวแบบว่าเด็กน้อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เป็นแนว fruity and sweet นะคะ อืม นางกลิ่นน่ารักมาก อ่ะ ดูนะคะ โอ้ย ขอปิดขวดก่อน อืม อืม กลิ่นเปิดแบบ fruity มากนะคะ เป็น สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย กลิ่นเปิด ทำให้เรานึกถึง เอ่อ สุกัส นะคะ ประมาณนั้นเลย อืม เหมือนเวลาเราเคี้ยวสุกัสแล้วมันได้กลิ่นอ่ะ เคี้ยวเคี้ยวแล้วได้กลิ่นสุกัสอ่ะ สุกัสรสสตรอเบอรี่ รสสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย ผลไม้สีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม นะคะ แล้วก็นางเนี่ย พอสักพักพูดถึงแต่ว่าสำหรับตัว Red Currant เนี่ยนะ มัน ทำให้เรานึกถึงอีกหนึ่งกลิ่นนะคะ ก็คือ อ่า Burberry นะคะ Burberry Her ตัวที่เป็น อ่า ขวด ที่ออกมาล่าสุดนะคะ ฝาสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะคะ ตอนนั้นก็ทำให้เรานึกถึงตัวนั้นเหมือนกันนะคะ Burberry Her Burberry Her for Her ใช่ไหมนะคะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะ อืม นะคะ ตัวนี้แบบสดใสมากนะคะ เป็นกลิ่นที่เราว่าเอามาฉีดตอน Spring Summer เนาะ น่าจะดูดีมากเลยนะคะ สำหรับ Perfumer ของเขานะ ก็คือคุณคริสตินนะคะ นาเกลนะคะ เป็น Perfumer ที่ ปรุงกลิ่นให้ Jo Malone บ่อยเหมือนกันนะคะอืมนะคะกลิ่นนี้สดใสมากสำหรับความทนนะคะตัวนี้เนี่ยออยู่ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงบนผิวเรานะคะถ้าเสื้อผ้าน่าจะมากกว่านั้นนะคะแล้วก็สำหรับคนอื่นก็น่าจะมากกว่านั้น เหมือนกันนะคะอืมนะคะตัวนี้กลิ่นน่ารักมากนะคะแบบฉีดแล้วสดใสเด็กลงแบบ สิบห้าปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย อืมกลิ่นดีนะคะน่ารักน่ารักเชียวเลยนะคะอืมโอเคนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ มีฝากไว้เท่านี้นะคะสี่กลิ่น ดีมากนะคะชอบทุกกลิ่นแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่ผิดหวังนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้สำหรับที่ฉันสั่งมาเพิ่มนะคะสี่ตัวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวอีกประมาณห้ากลิ่นนะคะเป็นกลิ่นที่ดิฉัน ซื้อไว้นานแล้วนะคะไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะเป็นกลิ่นโปรดอยู่แล้วนะคะอ่ะโอเควันนี้นะคะไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า episode สองนะคะใน Archive Collection จาก Jo Malone นะคะอ่ะอย่าลืมนะคะฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ดิฉันด้วยนะคะ <laughs> อุ้ยดีมากนะคะไปแล้ว อย่าลืมนะคะ ใน Shopee ดิฉันนะคะอย่าลืม